ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อชานหมากนะเนื้อชานหมาก นำเอามาทำคลิปให้ ทุกท่านได้ ร่วมเรียนรู้และชมไปกับลุงลพบุรีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จอีกพิมพ์นะค่อนข้างจะหายากนะเนื้อชานหมากแบบนี้นะ ไม่ใช่ชานหมากล้วนๆนะเป็นชานหมากที่ผสมด้วยมวลสาร แทบจะครบทุกชนิดนะในเนื้อองค์พระนะ ก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ เป็นพิมพ์ดูแล้วนะมันจะไปตรงกับพิมพ์พระแก้วขาวนะ หรือว่า พระประจำรัชเกล้ารัชกาลที่ 4นะที่ หลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะพิมพ์นะพิมพ์นี้นะ ก็ นี่คือด้านหลังนะ ด้านหลังการหดแห้ง ยุบยับย่นเราก็จะเห็น เนื้อชานหมากนะผุดโผล่เป็นแบบเสี้ยนนะเสี้ยนคำหมากหรือว่าเป็นเนื้อของ หมากที่หลวงปู่ท่านเคี้ยว แล้วขายออกมา ทำเป็นพระสมเด็จนะ โอเคเราดูอย่างนี้ก็คงจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวเรา แกะ กรอบออกนะฮะ ดูกันที่กล้องขนาด 1000x แล้วเราก็จะเห็น วรรณะคือความ เก่านะฮะ แล้วก็มวลสาร เสร็จแล้วก็คงจะไปพิสูจน์กันทางแม่เหล็กนะปิดท้ายรายการ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ เข้ากล้องขนาด 1000x นะฮะเดี๋ยวขอแกะนิดหนึ่ง โอเคนะเดี๋ยวเรา ต้องดูด้านหน้ากันก่อนนะ ปรับกล้องนิดหนึ่งนะ โอเคฮะ ก็ ให้ท่านได้ชมกันนะนี่คือ เนื้อชานหมากนะฮะ เราก็จะเห็น ลักษณะของเนื้อชานหมาก ที่ ผสมกับผงมวลสารต่างๆของหลวงปู่ท่านนะฮะ อาจจะเป็นพวกปูนเปลือกหอยนะแล้วก็ กล้วย ข้าว แล้วก็ผงมวลสารต่างๆพวกเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ผงหลายๆสีของหลวงปู่ท่านนะ แล้วก็ผงมหาราชนะ นี่คือลักษณะของเนื้อชานหมากที่ ผสมนะไม่ใช่ชานหมากล้วนๆนะเดี๋ยวชานหมากล้วนๆ ค่อยเป็นคลิปต่อไปนะคลิปนี้ผมก็ เจอ องค์นี้ก่อนนะก็เลยหยิบองค์นี้มาทำคลิปให้ท่านได้ชมเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีก่อนนะ ว่าเนื้อชานหมากที่หลวงปู่ท่าน ได้ทำขึ้นนะไม่ใช่ชานหมากล้วนๆเป็นชานหมากที่ผสมมวลสารต่างๆเหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปนะ แต่ก็เอาเนื้อ ชานหมากของท่านนะคำหมากของท่านนะมา คลุกเคล้าผสมเป็นพระองค์นี้ขึ้นมานะ ตามสูตรและตามตำราของหลวงปู่ท่านนะ ถ้าเราดูกันก็จะเห็นว่าความหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ การยุบตัวหรือว่าแกร่งนะค่อนข้าง จะดีมากๆนะเราจะเห็นเป็นมันและแกร่งยุบนะ แล้วเราก็จะเห็นเนื้อชานหมากนะ ที่ผุดโผล่มาที่ผิวนะให้เราได้เห็นกัน เขาปรับนิดนึงเห็นนะ เราก็จะเห็นนะว่าเนี่ยเป็นชานหมากที่ผสมกับผงมวลสารของท่านนะ ที่ท่านสร้างพระสมเด็จนะ ทุกชนิดนะ จะผสมเข้าไป ตามตำราของท่านนะแล้วค่อนข้างจะจัดจ้านด้วยผงมวลสารนะฮะ ดูแล้วนะฮะ จากการ เข้ากล้องขยายแล้วผมตรวจสอบไป2 รอบนะ รู้สึกว่าพระองค์นี้จะ เข้ากลุ่มของสมเด็จวังหน้านะสมเด็จวังหน้าหรือกลุ่มวังหน้าอะไรนั่นนะฮะ พอจัดจ้านด้วยมวลสารแล้วก็ผมจะเจอผงตะไบทองด้วยนะฮะ ที่ฝังอยู่ในเนื้อองค์พระนะ ไม่ได้ ผุดโผล่แบบ คลิปก่อนๆที่ผมเคยทำให้ท่านได้ชมกันนะ องค์นี้นะไม่มีผุดโผล่ อาจจะมีโผล่อยู่เม็ดหนึ่งที่โผล่ออกมาทำให้ผมจับทางได้ว่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จวังหน้านะฮะ เนื้อชานหมาก เห็นไหมเราก็จะเห็นผงมวลสารจัดจ้านนะจัดจ้านมากๆ ทั้งบริเวณผิวทั้งขอบ เห็นไหมความจัดจ้าน ของสมเด็จวังหน้าค่อนข้างจะเยอะฮะความจัดจ้าน คือจัดจ้านด้วยมวลสารนะฮะ ผงพุทธคุณผงสีเหลืองผงสีขาว แล้วก็ เนื้อชานหมากเหล็กไหล นะแล้วก็เห็นนะอันนี้คือผงมหาราชนะ เห็นนะผงมหาราช แล้วนอกนั้นก็การหดเหี่ยวยุบยับย่นเนื้อชานหมากแล้วผง อะไรต่างๆของท่านนะ ผมก็ไม่อยากสาธยาย เพราะว่า สาธยายมันก็ซ้ำๆ เห็นไหมให้เราเห็นชัดๆว่าเนี่ยที่กระจัดกระจายที่เห็นผงสีขาวใช่ไหม เห็นไหมแล้วก็เป็นเม็ดขาวๆกระจัดกระจายทั่วไปนะแบบนี้ก็คือเหล็กไหลนะเหล็กไหลไฟดำนะ และที่สว่างสว่างก็คือผงวิเศษของท่านนะเห็นไหม ก็ผง ดินสอเหลืองอะไรพวกนี้เห็นไหม แล้วก็ผงสีเขียวเห็นไหม ดินเจ็ดท่าเจ็ดปองเจ็ดป่าอะไรพวกนั้นนะ เห็นไหมแล้วก็เห็นที่แขนรักแร้ความหดแห้งเหี่ยว แล้วก็มาที่หน้าอกนะฮะอันนี้หน้าอกของท่านนะ เราก็จะตรวจสอบเห็นเหล็กไหลนะ <coughs> เหล็กไหลแล้วก็เนื้อผงมวลสารสี ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงสภาพนะเพราะว่า นำมาโขลก ผสมเนื้อชานหมากเข้าไปแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผงมวลสารค่อนข้างจะมีนะ จากสีฟ้าอย่างเงี้ยสีฟ้าก็กลายเป็นออกสีเทาๆไปนะสี เหลืองก็กลายออกเป็นสีอะไรฮะเขาเรียกอมน้ำตาลเนี่ยนะ นี่มันจะเปลี่ยนแปลงนะ พอมาเจอเอาเนื้อชานหมากเข้านะผสมเข้าไปนะสีดินสอเหลืองนะก็กลายเป็นแบบนี้ไป สีขาวก็กลายเป็นแบบนี้ไปนะ นี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงก็สีเขียวใช่ไหม สีเขียวแล้วก็ผงวิเศษสีขาวของท่านนะ โอเคนะผมเห็นอยู่เม็ดหนึ่งนะเดี๋ยวตรวจสอบแล้วให้ท่านได้ชมกันนะว่า ทำไมผมถึงว่าเป็นพระสมเด็จวังหน้านะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านดูนะ สมเด็จทั่วๆไปจะไม่มีนะฮะ นี่นะสมเด็จวังหน้า จะเป็นเนื้อรัตนชาติหรือพลอยแดงนะ มณีแดงนะเห็นไหม ที่ฝังอยู่ในเนื้อองค์พระ นี่นะคือ สมเด็จวังหน้านะที่ผมเคยทำคลิปให้ท่านได้ดูหลายครั้งหลายคราแล้วว่า พระสมเด็จวังหน้านะจะมีผงตะไบเงินตะไบทองแล้วก็ อัญมณีหรือว่าพวก พลอยนะ ที่ จะฝังนะหรือว่าเอามาใส่พวกผงสีต่างๆนะจะเป็นพวกรัตนชาตินะ อยู่ในกลุ่มของพวกอัญมณีนะเนี่ยผงวิเศษของท่านนะผงเหล็กไหลนะนี่ สว่างไว้นี้ แล้วเดี๋ยวผม เนี่ยแล้วก็ผงสีขาวผงพุทธคุณของท่านนะ ขอปรับกล้องนิดนึงเห็นนะ อันนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะใน เขาเรียกว่า กากหมากนะเห็นนะ เป็นเสี้ยนเป็นเส้นนะ นะความหดเหี่ยวยุบยับย่น เราก็จะให้ท่านได้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนว่าความเป็นจริงนะ ของกากหมาก อันนี้เราก็จะเห็นนะ คล้ายๆผงตะไบทองนะ เห็นไหมเราก็ตรวจสอบกันไปอันนี้ผงวิเศษของท่านนะมันจะสะท้อนนะสว่างแบบนี้นะ นี่ สว่างเป็นเงาจ้าแบบนี้นะฮะแล้วสว่างแล้วก็ ไม่สามารถที่จะมองเห็น เนื้อในของวัตถุได้นะเพราะมันเป็นแสงสะท้อนขาวสว่างโพลนเลยนะ เราก็ตรวจสอบกันไปนะแล้วเจออะไรอันนี้ก็ผงดินสอเหลืองนะฮะเห็นไหม เนี่ยผงดินสอเหลืองเห็นไหม ก็ยังคงสภาพสีเหลืองได้ ชัดเจนเหมือนเดิมนะก็อาจจะไกลๆไปบ้างนะนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรก็ยังเห็นเป็นสภาพของผงดินสอเหลืองนะฮะ ให้เราได้เห็นกันนะฮะ ผงสีต่างๆ ที่ถูกนำมาใส่ฮะผสมผสานในเนื้อองค์พระเห็นไหม โอเคนะเห็นไหม อันนี้เหล็กไหล เขาเรียกแร่ดอกมะขามนะฮะเห็นไหม ที่นำมาใส่อยู่ในองค์พระ เราก็ตรวจสอบกันไปนะว่ามันมีอะไรบ้างนะนี่คือ มวลสารต่างๆที่เราพบเห็น อยู่ในองค์พระสมเด็จวังหน้านะ อันนี้ผงตะไบทองนะเห็นนะเห็นแผ่นหนึ่งนะ มันฝังอยู่ในเนื้อองค์พระแล้วก็ เคลือบด้วย นั่นอีกทีนะเห็นนะ ยางของ เนื้อมวลสารนะก็เลยทำให้เราเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะนี่ผงตะไบทองนะ นี่ก็ผงตะไบทองนะนี่ผงตะไบทอง นี่ผมถึงบอกว่า พระเนื้อชานหมากองค์นี้อันนี้เหล็กไหลนะเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวง เห็นนะเป็นเม็ดเม็ด ผุดโผล่ นี่ผมก็เจอ ผงตะไบทองนะถึง ได้ความกระจ่างกับ เนื้อกับรัตนชาติหรือว่าพลอยแดงหรือมณีแดงนะฮะ ที่อยู่ในเนื้อองค์พระ ถึงรู้ว่าพระองค์นี้สมเด็จองค์นี้ของหลวงปู่ท่านนะเป็นสมเด็จวังหน้านะ นี่คือลักษณะที่เราตรวจสอบและพบ แล้วก็เห็นความจัดจ้านของมวลสารต่างๆนะในองค์พระ ค่อนข้างจะเยอะ พอเยอะแล้วคราวนี้พระสมเด็จทั่วๆไปนะจะไม่ค่อยมีผงมวลสารเยอะและจัดจ้านนะ นี่นะผงตะไบทองตะไบเงินตะไบทองนะ เป็นเส้นเป็นเม็ดมันกลมกลืนไปกับเนื้อกาบหมากนะฮะ มันก็เลยทำให้เราตรวจสอบค่อนข้างจะยากถ้าไม่ผุดโผล่ไม่เห็นจริงๆเราก็จะไม่รู้ ว่านี่เป็นผงตะไบทองนะ อันนี้ก็ลักษณะผงตะไบทองนะเห็นนะ มันจะย่นย่นขวางนะฮะเป็นลายขวาง แต่ถ้าเนื้อกาบหมากมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเห็นนะเนื้อกาบหมาก แต่ถ้าผงตะไบทองก็จะมีลายนะมีลายขวาง เป็นสีทองแต่มันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมาผสมผสานกับเนื้อกาบหมากแล้วก็มาคลุกกันเข้าแล้วอยู่ในเนื้อ มันก็เลยทำให้เราดูค่อนข้างจะยากนะว่าอันไหนเป็นเนื้อผงตะไบทอง อันไหนเป็นผงตะไบเงินนะมันจะกลืนกันไปหมด เห็นไหม อันนี้คือลักษณะ ความเก่าและความจริงที่เราตรวจสอบแล้วเราก็ เจอเป็นบาง ชิ้นบางอันนะฮะเราก็ สามารถรู้ได้ว่านี่เป็นสมเด็จวังหน้า เนื้อชานหมากนะฮะ เห็นไหมความเก่าหดเหี่ยวยุบยับย่น ผงต่างๆ ที่ผุดโผล่ที่บริเวณผิวพระนะฮะเห็นไหม แล้วก็เราก็จะเห็นพวกเห็นไหม เหล็กไหลแร่ดอกมะขามเหล็กไหลแพรดำเหล็กไหลเงินยวงนะผุดโผล่ แล้วก็เห็นเส้นพุทธคุณสีทองนะ แล้วก็ผงดินสอเหลือง นี่คือความเก่าหดเหี่ยวยุบยับย่นและความ จริงที่ผุดโผล่ผิวองค์พระที่เราตรวจสอบได้นะฮะเห็นไหมการงอกเงย แคลไซต์ แล้วก็เหล็กไหลอะไรต่างๆนะแล้วก็ผงมหาราชผงมหาราชกับผงสีแดงเนี่ย เล็ก น้อยแล้วก็ผุดโผล่มาให้เราได้เห็นนะอันนี้คือขอบซุ้มนะแล้วก็เจอผงเหล็กไหลแล้วก็ผงพุทธคุณของท่าน โอเคนะสมเด็จ องค์นี้คือด้านหน้านะเราตรวจสอบ ดูรายละเอียดดูอะไรต่างๆแล้วก็เห็นความชัดเจนของพระสมเด็จวังหน้าองค์นี้นะ ความสวยงาม นะแล้วเป็นพระ สมเด็จพิมพ์พระแก้วขาวประจำล้นเกล้ารายการที่4นะมีพระกันด้านซ้ายนะฮะ เห็นไหมพระกันด้านซ้ายข้างเดียว เขตทะลุซุ้มนะพิมพ์หลวงวิจารณ์ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกัน ขอแกะนิดนึงนะพอดีพระมันอยู่ในกรอบ โอเคนะเราเข้ากล้อง ให้ดูด้านหลังพระ สมเด็จวังหน้าองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อชานหมาก เห็นไหมเราก็จะเห็น ชานหมากกระจัดกระจายเต็มทั้งองค์แล้วก็ผงดินสอเหลืองนะฮะ แล้วก็ความหดเหี่ยวยุบยับย่นนี้ขอบตัดนะเห็นไหมการยุบตัวการเซ็ตตัวยุบตัวแล้วก็ผงดินสอเหลืองของท่านนะฮะ และนอกนั้นก็เป็นพวกเหล็กไหล ต่างๆที่เรามองเห็นได้ที่ ผิวพรรณวรรณะนะ แล้วก็เขาเรียกว่ากากหมาก ก็กระจัดกระจายทั้งองค์ ให้เราได้เห็นความเป็นจริงของ องค์พระสมเด็จเนื้อชานหมาก องค์นี้นะฮะเห็นไหม ชานหมากกากหมากด้านล่าง ผงวิเศษแล้วก็เหล็กไหลแพรดำเหล็กไหลเงินยวง การแตกยุบยับย่นนะฮะมันจะมีนะที่ขอบจะไม่ตึงนะ การแตกการงอกการเงยการยุบเห็นไหม อันนี้คือลักษณะธรรมชาติของ พระสมเด็จที่อายุเป็น100 ปี200 ปีนะ แล้วเราก็จะเห็นนะฮะนี่เหล็กไหลนะ นี่คือความเก่าหดเหี่ยวยุบยับย่นและความเป็นจริงในวรรณะองค์พระนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันทางแม่เหล็กดูนะว่า เนื้อชานหมากองค์นี้ จะดูดแม่เหล็กรุนแรงแค่ไหนหรืออย่างไรนะผมพูดได้เลยว่าแรงแน่นอนนะอันนี้ผมซูมเข้ามานิดหนึ่งนะเพื่อ จะทำการตรวจสอบระยะใกล้ให้ท่านได้ชมกันนะเห็นไหมอันนี้คือแคลไซต์ หรือคราบรอยเหนอะนะฮะ เห็นไหมแล้วก็การยุบยับย่นแล้วก็ผงมวลสาร เนื้อชั้นหมากเหล็กไหลเห็นไหม เราก็ตรวจสอบกัน ให้ดูนะอันนี้เหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไผ่ดำ เห็นไหมแล้วก็เนื้อกากหมาก แล้วก็ผงวิเศษนะนี่สะท้อนขาวสว่าง เศษพระซุ้มกอนะฮะนี่นะ เศษพระซุ้มกอ ปรับนิดนึงเห็นนะ เราก็จะเห็นเศษพระซุ้มกอ แล้วผงวิเศษสีเหลืองของท่านนะ เห็นไหมผงวิเศษสีเหลือง เนี่ยแล้วก็ความเหนอะ เขาเรียกความเหนอะหรือว่าเป็นคราบแบบคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะฮะ ที่คลุมปกคลุมอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมเขาเรียกรอยเหนอะหรือว่าเป็นคราบแบบแผ่นฟิล์มนะฮะ ที่เราตำนะตำแล้วคลุกเคล้ามันจะเหนียวเหนอะใช่ไหมเวลากดลงไปในพิมพ์มันก็จะ แกะออกมามันก็จะมีรอยเหนอะติดอยู่นะฮะเวลามันแห้งมันก็จะหดตัวลงไปเป็นแบบนี้เป็นคล้ายๆคราบเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะ ติดเห็นไหมติดคลุม บริเวณผิวนอกสุดนะพอมันแห้งมันก็จะเซ็ตตัวนะแกร่งแบบนี้นะ เนี่ยก็เรียกว่ารอยเหนอะหรือว่า คราบแคลไซต์หรือคราบ แบบแผ่นฟิล์มที่ครูบาอาจารย์ท่านหลายๆท่านนะที่ท่านบอกว่า มันจะบ่งบอกว่าพระแท้พระเก่าแล้วก็ใช่ถูกต้องนะ การคลุกเคล้าการตำการ อะไรต่างๆเพราะมันเป็นเศษกระยาหารและกล้วยป่าแล้วก็ อาจจะเป็นพวกผงยางว่านหรืออะไรด้วยนะ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะพอมันหนึบนุ่มได้ที่นะฮะ นะอันนี้เหล็กไหลนะฮะก้อนเบ้อเร่อเลยนะ เมื่อนุ่มหนึบนุ่มได้ที่ท่านก็จะเอามากดเข้าพิมพ์ พอกดเข้าพิมพ์นะฮะอันนี้คือ เขาเรียกว่ากากหมากนะเห็นไหมอันนี้ซูมเข้ามาพันเท่าเราก็จะเห็นกากหมาก เห็นไหมการเหี่ยวแล้วก็เส้นสายของกากหมากเห็นไหม จะเห็นชัดเจนแล้วก็เห็นเหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำนะ แล้วผงวิเศษต่างๆของท่านที่ใส่เข้าไปนะแล้วก็เหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะนี่ เหล็กไหลแร่ดอกมะขามเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะสีเงินเงินเนี่ยสว่าง แล้วก็เศษพระซุ้มกอเห็นนะ แล้วก็ที่สว่างจ้าแบบนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นพวกเหล็กไหลปีกแมงทับนะ เห็นไหม สว่างแบบนี้มันไม่สามารถซูมเข้าไปตรวจสอบได้นะ เพราะมันสะท้อนนะเป็นเงาสะท้อนเหมือนปีกแมงทับนะอมเขียวเห็นไหมพอเราปรับแบบนี้มันก็จะเบลอออกไปแบบนี้แต่พอปรับ เห็นไหมคราบแผ่นฟิล์มอะไรต่างๆมองเห็นนะเห็นไหม ทุกอย่างมองเห็นหมดแต่เหล็กไหลชิ้นนี้นะเห็นไหมแบบเหล็กไหลปีกแมงทับนะ มันจะตรวจสอบไม่ได้มันจะสะท้อนวาวแบบนี้นะ ซูมยังไงก็ไม่สามารถ จะดูไอ้ความละเอียดในเนื้อของเหล็กไหลได้นะ ก็โอเคนะสำหรับ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อชาญหมากของหลวงปู่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้ แกะกรอบนะ ออกมาถ่ายทำคลิป เพื่อให้ทุกๆท่านได้ร่วมศึกษาเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรี จะได้เป็น เส้นทางแนวความรู้นะเราก็ไม่ค่อยจะเจอบ่อยนักนะกับเนื้อชานหมาก เป็นเนื้อชานหมากไม่ใช่เนื้อชานหมากล้วนๆนะเป็นเนื้อชานหมากที่ผสมนะผสมผงมวลสารของท่านนะ เห็นไหมผสมทุกตัวเหมือนกับพระผงทั่วๆไปนะ แต่ผสมด้วยชานหมากด้วยนะเกิดความแข็งแกร่ง เห็นไหมแน่นแข็งแกร่ง ดูแล้วใช้น้ำมันตังอิวนะเป็นตัวเชื่อมผสมเนื้อมวลสารทั้งหมด หดแห้งยุบยับย่น สวยงามแกร่งไม่มีแตก ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้าง เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะฮะถือว่าท่านขึ้นเป็นสมเด็จแล้วนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปทดลองกันทางแม่เหล็กดู ผมดูแล้วน่าจะดูด แม่เหล็กแรงนะเพราะแม่เหล็กของผมก็ไม่ได้มาตรฐานนะ ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ผมทำขึ้นเองแต่ก็ใช้ได้ฮะ ก็ทำขึ้นมาแล้วก็สามารถทำให้ท่านได้ดูได้ชมฮะแรง ยกขึ้นได้นะฮะ แรงฮะเพราะอะไรเพราะว่าผงมวลสารจัดจ้านพระสกุลวังหน้านะฮะ ผงพุทธคุณค่อนข้างจะเยอะมวลสารเยอะ พอเยอะแล้ว เหล็กไหลก็เยอะนะฮะ เห็นไหมลมใส่มาไกลเลยฮะเห็นไหมยกได้ โอเคนะสำหรับ สมเด็จวัดระฆังเนื้อชานหมาก ของหลวงปู่ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์นี้นะผมก็ได้นำเอามาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรี ถือว่าเป็นความรู้และแนวทาง ตามคลิปต่างๆที่ ลุงลพบุรีได้ ดูทาง YouTube อะไรต่างๆนะฮะไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลยนะ จะเห็นแต่เนื้อชานหมากล้วนๆนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำเนื้อชานหมากล้วนๆมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะ สำหรับแบบเนื้อชานหมากที่ผสมนะผงมวลสารต่างๆ เหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปนะแต่ผสมชานหมากเข้าไปนะ หายากนะแทบไม่มีให้ดูได้ชมกันเลย ก็ถือว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก่ตัวท่านแน่นอนนะเพราะ เป็นพิมพ์ที่ หาไม่ค่อยเจอนะใน YouTube หรือในช่องต่างๆนะที่เขามาทำให้ท่านได้ชมและเรียนรู้กันนะไม่มี ก็ท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และดีนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่งต่อให้เพื่อนๆหรือผู้ที่ ไม่รู้ได้เรียนรู้นะถือเป็นการเผยแผ่ ธรรมทานนะตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะที่ท่านสร้างขึ้นมา เพื่อไว้ให้ลูกหลานเราได้มีได้ใช้ได้เก็บ ไว้บูชา เพื่อสืบต่อพุทธศาสนาและเป็นพระสมเด็จประจำตระกูลของท่านเป็น สิริมงคลแก่วงตระกูลนะฮะสำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรีก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ